นต์ก็อยากให้พี่ๆน่ะช่วยแม่ครูหน่อยนะคะ ในเรื่องของการคอมเมนต์แม่ครูอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าแม่ครูเป็นเป็นพราหมณ์แล้วแม่ครูทำเนี่ยแม่ครูทำพิธีกรรมแม่ครูไม่ได้ทำพิธีขอโชค
ค่ะ
เหมือนอย่างที่ทุกคนเข้าใจ
ค่ะ
แม่ครูมาทำให้ชาวบ้าน เพื่ออยากให้เขารู้จักจารีตรู้จักการทำถ้าเราไม่ทำแบบนี้ พี่ๆก็จะไม่ได้เผยแพร่ในสิ่งที่เราทำหรือจะไม่ไม่ได้มีกฎการหรือมีกิจการอันใดที่จะต้องมาถ่ายใช่ไหมคะ แต่ถ้าแม่ครูมาทำหนึ่งชาวบ้านมีชื่อเสียงสองเราก็ได้รู้จากหลักการพิธีกรรมที่เราทำอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าถูกใจผู้ใดหรือไม่ถูกใจผู้ใดแม่ครูก็ขอโทษนะคะ ขอโทษทุกคนทุกท่านที่ถ่ายแล้วก็อยู่ในช่องนี้เนาะนะคะ แม่ครูไม่มีเจตนาอันใดทั้งสิ้น ถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็ขอขมาอยากให้พี่ๆแอดช่วย ให้เขาคอมเมนต์ในทางที่สุภาพ เพราะว่าแม่ครูอยากบอกทุกคนนะคะ แม่ครูไม่มีพระเวทพระมนต์แต่แม่ครูทำดีที่สุดแล้ว เรามาดูกันในการทำพิธีในครั้งนี้ก็ดูไปด้วยกันค่ะ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ
ค่ะ
พี่ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ครู
น้อมรับของเส้นไหว้จากเราแล้วเปิดภูมิให้แก่ตัวของแม่ครู ให้กับชาวบ้านอยู่เย็นเป็นสุขทำอะไรแม่ครูก็เป็นคนอย่างนี้ทำให้มันถูกจารีตนะคะ แต่ว่าจะได้หรือไม่ได้เราก็รอรอรอดูกันอีกกรณีหนึ่งเนาะทุกคนทุกท่านนะคะ อันนี้แม่ครูก็จะเอาลงเรือแล้วก็จะไปที่
ฮัลโหลฮัลโหล คือว่าเอามา
อีกที่หนึ่งนะคะ
ไม่ไม่แม่ครูไม่ไม่แม่ครู
ก็คืออีกฟากฝั่งที่เกาะตรงนั้นน่ะนะคะ
เออ
ดอนหัวโล้นเขาเขาล่ำลือกันเนาะนะคะ ดูไปด้วยกันค่ะ ก็เดี๋ยวเอาเรือมามารอเลยค่ะ
เปล่าเรืออยู่เปล่า
คงไม่ได้เข้าไปใช่ไหมเพราะว่าเรือเรือไม่มีพอ
เพราะว่ามัน คงจะใช่เพราะว่ามันก็เป็นเส้นทางที่
อืม
ลำบาก แม่ครูกลัวน้ำนะนี่ใจใจตุ่มๆต่อมๆนะถ้าจะได้นั่งเรือรู้สึกไม่ดีเลย
เอามาขึ้นผู้กว่า
เออ
ไม่รู้สิแม่ เมื่อคืนนี้แม่ครูเห็นคนอยู่ตรงนี้ด้วยนะแม่แม่เห็นไหม
แม่ไม่ได้มา
เหรอถ้าบอกเนี่ยแม่แม่ต้องวิ่งกระจายแน่ๆเลยเมื่อคืนนี้เพราะว่าเห็นกันแบบ
อ่า
เห็นนั่งท่าเหมือนเหมือนคุณแม่ผู้หญิงเสื้อสีขาวนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วพอพอท่านท่านก็นั่งหันหลังเมื่อคืนเนี้ย
ฮอดฮอดฮอด
ตอนที่มาตอนสี่ทุ่มห้าทุ่มอ่ะแล้วก็ลุกขึ้นท่านั้นเลยนั่นจริงๆ
ฮอน
แล้วหันหน้ามา
ไม่ได้หันหน้ามาแต่ลุกขึ้นสองคนนั้นแทบวิ่งไม่ขู่ว่าอย่าวิ่งนะ เพราะไม่ไงถ้าวิ่งเดี๋ยวผู้เฒ่าผู้แก่ท่านจะตกใจไง
ร้อน
จริง
ร้อนหาที่หลบร้อน
คือ คือผู้เฒ่าผู้แก่ท่านไปด้วยท่านมาด้วยเมื่อคืนนี้นะคะมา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 ดูย่าแล้วคราวนี้
เออ
อ่าแม่ครูเห็นผู้ชายไม่รู้ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแต่ท่านนั่งหันหลังไปทางนู้นแล้วลมมันพัดมาแรงมากเมื่อคืนเนี้ยแล้วอยู่ดีๆมัน
อ่า อ่าฮะ
ทั้งกอไผ่ทั้งอะไรพัดมาพัดมาแป๊บหนึ่งแล้วก็หยุดไป
อืม
พอหยุดไปปุ๊บย่าท่านก็มาพอมาปู่ ปู่ปู่นี่แหละปู่ฝั่งนู้นแหละมาแล้วคราวนี้เห็นผู้ชายนั่งอยู่ตรงนั้นอ่ะ เป็นเงาเลยนะคะ
ปูซื้อวางไหน
อืม
ไม่รู้
ย่านแม่ครูย่านน้ำ
นั่นไม่คุณประวัติแม่ครูว่ายน้ำไม่เป็นนะแม่ครูไม่เคยลงน้ำเลย
ไม่เคยลงน้ำ
มันลงไม่ได้มันหายใจไม่ออกมันเป็นโรคอะไรก็ไม่รู้โรคผีบ้า
อ่าฮะ อ่า
นะคะ ถ้าลงไปปุ๊บถ้าน้ำมันโดนถึงตรงนี้แล้วมันหายใจไม่ออกเลย
ฮะ อ่า
มันคงจะใช่นะพ่อ โรคอย่างนี้มันมีคนเป็นไหม นี่นี่นี่แบ่งอย่างนี้ไปใช่ไหมคะ แล้วนี่เอาไปทาง
คนหลายครับคนหลาย ไปบ่ได้ครับไปบ่ได้ นู่นเดี๋ยวให้เขาไปก่อน ไปนำกันนู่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 น พูดลัดพูดลัด สาธุเด้อสาธุนั่นไปแล้วนะครับ
อ่าขอ
ไปแล้วขึ้นเรือนะครับขึ้นเรือไปก่อนนะครับเดี๋ยวไป
อ่าพระแม่ธรณีหรือว่าเจ้าที่เจ้าท่านเจ้าที่
ฝั่งโน้นนะครับไปฝั่งโน้นเนาะ
หลวงพ่ออุดมหรือว่า
ก็ไปฝั่งโน้นไปบอกกล่าวที่จะโน้นน้ำขึ้นหลายครับ
อ่าพระแม่น้ำคงคา อ่าลูกหลานก็ ขอมาขอขมา
สิกลับมาสิเป็นลมบนโน้นนี่
เออก็ให้ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ เออพระ แม่ธรณีทุกคำนำมากินทุกคำดินให้อยู่ เออเมื่อนี้ลูกหลานมาทำพิธีกรรมขอ
ไปละไปแล้วนะครับนั่น
อ่าต่อแม่ตะเคียน เออขึ้นจาก อ่าแม่น้ำคงคานี่ละ
ให้เพิ่น
เออให้ลูกหลานปลอดภัย
รอนะครับถ่ายยังงาน
นะครับบ่คิดว่าอ่าแม่ตะเคียนที่ได้มาโผล่มา
อีหลีติ
เออหรือว่าลอยมาจากทาง
เพิ่นไปฝั่งใดนู่น
ไกล
ฝั่งพูนโอ้นู่นน่ะ
เออ มา เลยได้ขอเชิญ
ทิพ โอ้นั่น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 
เอ่อให้รักษาปลอดภัย
ไปแล้วนั่นนู่นนู่น
ดูแล
เอาเอาถือกล่องให้คอยแน่คอยสิไหวตามเพิ่น
อยู่ในหมู่บ้านปะเข้า
เร็วโอ้ยนะครับ จะไหวตามก็ไม่มีใครถือกล้องให้นะครับ ก็
มาเบิ่งมาชม
เออ
เออนี่
โน่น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 เขาไปพูดแล้วโน่นไปบอกฟังพูดแล้วฟังพูดนะเขาไปบอกกัน
ไปบอกกันอยู่ฟังพุ่น
ไปเอิญเออ ไปเอิญเรือ
ครับผม
ไปเดินเรือมองเรือเก่านะครับ
มองเรือขึ้นว่างหัน
อ่า
ซูมก่อนซูมก่อนเด้อ
โอ้นั่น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 
เอียงมึง
อ่ะนะครับ ไปเชิญไปบอกท่านทางโน้นนะครับ น้องบีน้องบี
เอาบ่
จ้า
สวัสดีนะคะน้อง
แม่คู่แม่คู่ก็ไปเฮ็ดหยังฟังพูด
ไปยังก่อยไง
ฮะ
ไปล่ะ ไปเฮ็ดนี่หยังก่อยไงพี่
อ้าว
แม่ไปหยังเมื่อคืนบ่ได้มา
เอาประทิบเดี๋ยวตกน้ำนี่น่ะ
ไปขอปูทำหลอน
ไปขอปูถ้ำหลอน
แม่นปูทำหลอนอยู่กำ
เป็น
เออ
พูน
เออถ้าความเบิ่ง
เออ
เออพอปูทำหล่อนนี่ก็แต่โดนแล้ววะ
ว่าจังไหน
ไปบอกเพิ่น
อ๋อเมื่อคืนปูทำหล่อนนะละว่าเตี่ย
เออแม่นบ่
อ่า
มันมาหลอก
เป็นหยัง
ไปขอปูทำหลอนที่น้องเบีย
เมื่อคืนแม่ครูมานี่ล่ะบัดนี้ล่ะบ่ได้มาเมื่อคืนนี่แต่ว่ามากับ
พอปูทำหล่อนเพิ่นเฝ้าอยู่นี่เพิ่นเบิ่งอยู่นี่แม่นบ่
อ่าอ่า
ค่ะ
เออเฮาก็ไปขอเพิ่น
อ่า
เห็นหยัง
ก็เลย
เออ
ลาไปใส่เมื่อคืน
ได้ยินข่าวว่าเพิ่น เมื่อคืนล่ะไปบ้าน ไปบ้านพี่น้องมา
อืมไปบ้าน
ไปบ้านในตลาด
เออ แม่นเออเฮาก็
บ้านแฟน
อ่า
บ่ฮู้
ไปบ้าน
เออลูกหลาน
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านแฟน
บ่ฮู้
เบิ่งเบิ่งฟังผู้เฒ่าเว้า
เออ เอาเหี้ยไปนี่
ไปไป
นั่นไปสัมภาษณ์ผู้
เพิ่นบ่ฮู้
ไปไป
เฒ่า
บ่ได้บอกได้
ไปสัมผัสผู้เฒ่า
เออ
กล่าว
นี่เออเออป้าป้าป้าเพิ่
ผู้เฒ่าก็สิเว้าฮู้
เออ
นสิฮู้
ตัว
แม่นเออเพิ่นก็บอก
ป้าป้าป้าเฮ้ยเขาให้มาถามผู้เฒ่ามองนี่ติ
เออว่าเอาเหี้ยขึ้นไปบ่ได้บอก
ไหนเขาไปเฮ็ดหยังกันมองมัน
ได้กล่าว
อันบอกถามเพิ่นคนเลือก
เออ มื้อนี้เพิ่นก็ได้มาทำพิธี
เอ้าผู้ใดผู้ใดสิเว้าผู้ใดผู้ใดสิเว้า
ขมา
เฮ้ยเฮ้ยผู้ใดสิเว้าเฮ้ยเฮ้ยเอ้า
อ่านะครับเนาะอ่าพี่น้องมา
ฮะ
เบ้าอายายเบ้า โชว์สเต็ปเลยมั้ย
ว่าว่าจังได
ว่าว่าที่เพิ่นถามแล้วว่าเพิ่นเฮาไหมเมื่อคืนเฮาเห็นจังไดจังไดนะเว้า
เอ้า แม่คู่เขาไปเฮ็ดหยังมองนู่น
มองพุ่นเพิ่นสิไปเลี้ยงหมออันนั้น
เพิ่นไปเลี้ยงเจ้าของที่เพิ่น
ไปเลี้ยงหยัง
ไปพุ่นที่เพิ่นจะพุ่นปูถามหลอน
ปูทำรอน
แม่นเจ้าของเบิ่งที่อยู่นี่
อ่
เบิ่ง
เออพี่
า
เรือเบิ่งต้นไม้อยู่นี่
น้องก็อดทนเอาเด้อครับเด้อหรือว่า
เพิ่นเฝ้าอันเฮียไว้ตะโดนแล
เพิ่นบ่อยาก
มันสิฮ้อนก็ได้อากาศ
้วเฝ้าเฮียแตกไว้ตะโดนแล้วเพิ่นวาง
เพิ่นว่าบ่บอกเพิ่นเอา
เออรู้สึกว่าสิฮ้อนแน่จัก
ครับ
ขึ้นไปน่ะ
หน่อย
เอาเฮียไปบ่บอก
ครับ
นะครับ
บ่กล่าวเพิ่นว่ารัก
ก็เลยเพิ่นก็เลยมานี่
เออคัน
เพิ่นไป
ล่ะมา
ฝนตกมานี่ก็ยังบ่สะดวกนี่ล่ะดินเหนียวเนาะครับเนาะ
มาเฮ็ดให้เห็นอยู่นี่ล่ะหลอกอยู่นี่ล่ะ
ขอเพิ่นขออนุญาตจาก
มาทางนี้ก็ได้
เมื่อ
เพิ่น
ครับ
คืนนี่
เออก็เลย เออ
โอ้ยพ่อใหญ่นั่นก็บ่เซาประกาศได้ดอก
ตอนนี้ก็ดีอยู่เออเดินไปมาสะดวก
เพิ่นเลยว่าไปขออนุญาตจาก
ว่า
สบาย
ของแม่
นี่
ไปจะ
ตะเคียนนี่ล่ะองค์นี่ล่ะไป
ตอนแรก แม่เพิ่นก็มาเบิ่งแต่แม่ตะเคียนนี่ล่ะบัดนี้อยู่บ่อยู่ก็มีลมพัดมาบัดนี้ก็ลุลุลุลงลมก่อน
บ่มีลม บ่ลมนั่นลมนั่น
ลงมาที่หลังติ
ล้ม
ลมก่อนหน่อยนึง
ล้มมาก่อนหน่อยนึงแล้วบัดทีนี้
เออ
เฮียขันกรนั่นน่ะว่าเอาขึ้นไปบ่ได้ขอบ่ได้กล่าวเพิ่น
ก็โลเซาล้ม ก็มีคืออหยังแล่นวื้อลุบๆๆลงมาเนี่ยตั้งสองเที่ย
มา
สำลักเฮียเพิ่นไป
มีเสียงเลย
มีเป็นเสียงเลย
มีเสียงได้ยิน
แล้ว
โอ้
เสียงเลย
บัดนี้พอทางนี้ดัง
วันนี้ ก็ถามว่า
ทางพุ่นก็ข้อสังกะสีเปิ้งเปิ้งสองเที่ยคือกัน
ป๊อด
อย่างแน่ขออย่างแน่เพิ่นก็
ฟังพุ่นนะ
สิบ่มีสองซั่นบ่
อยากได้เคียงอันนั้นอันนี้ล่ะเนาะก็เลยแต่งไปเลย
รู้จักแล้วบ่เล่นเลขตัวจ้า
บ่
บ่สิคิดว่าบ่แม่นดอกปูน่ะเพิ่นว่าบัดนี้แม่เพิ่นก็เลยหันมาบ่ได้เชิญมาหยังว่าซั่นบ่ได้เรียกมาหยังเพิ่นว่าจั่งซี้
แม่ครูไปขออยู่กำพุ่น แม่
อืม
เพิ่นก็เลยว่าสิมาเฮ็ดบุญนำกัน
เพิ่นว่าเพิ่นเฝ้าไว้โดนแล้ว
ครับ
อย่าหวงเพิ่นว่าจั่งซี้แม่ครูน่ะ
ทรัพย์สินเงินทองอย่างเพิ่นอยู่ในหันหลายอยู่เพิ่นว่าจั่ง
อืม
บัดนี้บอกว่าฟังเพิ่นว่าขึ้นมาหลายเที่ยเพิ่นเลยย่างลงมานี่ล่ะ
ซี้ ปูทำหล่อนเพิ่นเฝ้าไว้โดนแล้ว
อืม
ย่างลงมานี่บัดนี้ปูนี่ล่ะเลยเข้าเพิ่น
แม่นซื้อปูทำหล่อน
อืม
ปูถ้ำหล่อน
แม่นเลยเข้าเพิ่นเพิ่นก็เลยให้บอกให้แต่งของมาให้เพิ่นขอเพิ่นนี่ละ
ปูทำหล่อนสมัยตะกี้พวกข่อยเห็นแต่ทำหัวหล่อนทำหัวหล่อนย่านผีหลอก แม่
ขอให้ใกล้โตนี่
ว่าเห็นผู้ชาย เ
แม่นไปเลี้ยงควาย
ล่ะ
ห็นผู้ชายด้วยบ่อยู่นั่น
ตะกี้กับว่าทำหัวหล่อนทำหัวหล่อนแล้วย่าน
เป็นผู้ชาย
เห็นผู้ชายเป็นยังไง
ผีหลอกเนาะ
ผู้ชายนี่
ผู้ชายหัว
นี่แหละผ้า
เป็นป่าเป็น
ล้าน
หวานเนาะ
ดงเป็นต้นไม้ใหญ่อยู่
เป็นคนหัวล้าน เป็นผู้เฒ่าล่ะบัดนี้
อืม
พวกข่อยก็เอิ้นแต่ถามหัวหลอนถามหัวหลอน
ทำหมอลอน
บัดนี้เพิ่นว่าพวกสูนี่เอิ้นกูเป็นเซี่ยวเลยเนาะเพิ่นว่ากูบ่ได้ซื้ออันหัวหลอนกูซื้อทำหลอน
มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายสมัยตะกี้กะย่านแตะ ทำหัวหล่อนยังแตะผีหัวหล่อนหัวหล่อน
ทำลอน
ปูทำหลอนว่าซั่น
ปูทำหล่อน
เออเพิ่นว่าสูอยากได้บ่เงินถ้าได้เงินสามสิบล้านห้าสิบล้านแล้วสูจะไปเฮ็ดหยังเพิ่นเลยถามว่าจั่งซี้
กะจะฝากบ่ฝากแล้วมันยาก
อืม
เออบัดนี้พวกลูกหลานก็เลยบอกว่ากะเฮ็ดศาลาขอเฮ็ดศาลาถ้าแม่นเป็นจังบุญก็เลยวาจั่งซี้
อืม อืม
<laughs>
อ่ะ
เพิ่นว่าคัน คันหมู่ลูกหลานได้เงินแล้วนะ
มีหยังขาดบ่กำนั่นน่ะ
สูเสียไปเฮ็ดหยังปู่สิให้ว่าซั่นบัดนี้ลูกหลานก็เลยบอกว่าสิขอไปเฮ็ดศาลา
ไม่น้อย
ครับ
ป้าป้า ป้า ป้า บอเราเอาเราไปน้ำนี่
เอาไม้เหมือดเอาไม้เหมือดเร็ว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  อ้าวนะครับมาดูกันสดๆตอนนี้กำลังจะลง ลงเรือเพื่อที่จะไปถ่ายทำให้กับ เอฟ ซี ได้ดูนะบรรยากาศที่
ครบแล้วติแม่
ฝั่งโน้นนะว่าแม่ครูทำอย่างไรเนาะนะครับ
ครบแล้วมันบ่ ครบแล้วปะ
อ้าว เขาให้มาเอาแต่เราติ
เอาหยังเอาหยัง
พอโทรไป
เงินเหรียญเงินเหรียญ
เอาเท่าไหร่อ๋อเงินเหรียญเงินเหรียญ
เอามาเลยกำมือนึงมีบ่ เรือเข้าเรือออกเรือเข้าเรือออกอยู่แล้ว <laughs> อันนี้คนพายนะครับเออนะครับ วันนี้นะครับ พันท้ายนรสิงห์ครับ อันนี้พันท้ายให้เรานะครับแม่นะครับทั้งสองท่านนะ
ครับ
แม่คุณลุงก็ไปด้วยคุณตาเนาะ
ครับ
เมื่อนั้น
เป็นทายกครับทายก
ตายกมากทายกประจำวัดเนี่ย เห็นอยู่ตั้งสองวัดเพิ่นน่ะ
ครับแมน
อ่าเพิ่นอยู่วัดนี่นำอยู่วัดนู่นนำ
แมน
อืม เนาะ
อยู่คนเดียวสองบ้าน
อืม
เอาใส่เหรียญใส่
อ่ะพอมากระทายกมีกระถาลงเรือบ่ครับ
อ้าวเฮาอยู่กับ
แม่น้ำครับ
แม่น้ำเรามีการก่อนสิลงก็ต้องขอ
ครับ
เออ ผ่านขอขามเพิ่น
ครับ
เออสิขามไปโดยบ่บอกบ่เก้านี่มันกับ
ครับ
มันคือการขามเกินเพิ่นเพราะว่ามันมีเจ้าของเฝ้าดูแลอยู่ในนี่
ครับ
เอออยู่ในแม่น้ำคงคานี่
อืม
เออไปใส่มาใส่เขาก็ต้อง เออ
เอาเราสิบ
บอกเราเก้าสิบเพิ่น
ครับ
อืม
ไปต้องบอกจังไดแน่ครับ
คือเฮาเสียอยู่นี่ละก็ต้องมาขอเพิ่น
อ่า
เออเอาอันใดขึ้นไปก็ต้องบอกเพิ่นเพราะว่าเพิ่นดูแลเอาของไปนี่บ่ถือ
อื ม
บ่ควร
อ้าว
มันก็ต้อง มีการบอกเอาบอกขอเอ่อขมาเพิ่น เออมันสิได้ ปลอดภัยหรือว่า
ครับ ในแม่น้ำเนี่ยมันมีหยังแน่เขามาหากัน
ครับแม่น้ำมูล
แม่น้ำมูลก็มีทุกอย่างค่ะ
มีทุกอย่าง
แม่น้ำแม่นชาวบ้านเพิ่นก็เฮ็ดแบบ
อืม
ชุมชนชาวบ้านแบบว่าใกล้แม่น้ำเนาะ
ครับ
หาปลามีพวกสะดุ้งไล่มองใส่เบ็ดจังซี่เหรอค่ะ
อืมก็คือก็มีจะหากินได้ง่ายอยู่เนาะเรื่อง
ค่ะ
เรื่องปลานี่บ่อึดดอกว่าซั่นเนาะ
แม่น
อืม เอา มื้อนี้ไปสิ สิพอเพิ่นเพิ่นก็กลับพอดีแหละครับ ขี่เรือไปขี่เรือมานะครับ โอ้ย เป็นบรรยากาศที่ดีเลยเนาะมื้อนี้ได้แล่นเรือนะครับ โอ้ยดูพันท้ายเราก็จำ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 เอา ที่ผากจังไดเราผากขึ้นนักกีฬาเอาบ่เนาะ เอาจำจำจำเอาเอาสีส้ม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 จำเข้าไปสีจำจำเข้าไปเอาน้ำเงินฝั่งนั่นฝั่งนู้นเอาเอาจังไดเอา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 บังบังบังเอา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 สีส้มจำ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 เอาสีถึงแล้วสีถึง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 เจ้าไทยโอ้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 น้ำเงินมาน้ำเงินมาโอ้น้ำเงินสีแดงแล้วน้ำเงินสีแดงแล้วโอ้ยส้มเอาเอาแห้งเลยส้มเอาแห้งครับโอ้ส้มเอาแห้งครับเอาเอาเอาเต็มที่โอ้ยผมไม่อยากครับ <laughs> ผมอยู่กับผมมีแต่มวลครับมวลเด้อพี่น้องครับอยู่กับผมมีแต่มวลนะครับ <laughs> เอาดีครับ เอาแต่เสียงหัวเลยไม่เอาอย่างดอกครับ เออเนาะ คนที่ นั่งเรือมานะเพราะว่าเขาเติบโตกันกับแม่น้ำมูลเนาะนะครับก็เขาเติบโตกันที่นี่เขาก็ว่ายน้ำกันเป็นนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะครับก็ถือว่าเราใช้เรือมานะครับในการนั่งเรือมาเราก็ใช้คนมาไม่เยอะเนาะมากันทีละสองสามคนเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะหนักเกินครับหนักเกินอัตรานะครับ โชคดีที่เราคนขึ้นนี่มีแต่คนผอมๆด้วยครับบ่มีคนอ้วนเนาะ อ่ะเดี๋ยวโอ้ยเรือขึ้นขึ้นท่านะครับ ขึ้นท่าแล้วนะครับ ขึ้นท่าแล้วนะครับผมอ่ะไปน้องบีเดินไปครับ ไปน้องบีด้วยนะครับ
ว่าพูดแล้วได้ตะเหล่าเอาไปเอาไม่ก็ได้ เนี่ยป๋อง
อ้าวบ่ครบอีกที
เอา
ค่ะ
อ๋อของบ่ครบอีกเนาะ นี่มองเรือเลย
แม่นหมอเรือขึ้นนี่ละนี่ละ
ครับผม
เออ
มองเรือเอาขึ้นมองนี่
แม่นจ้ะเอาขึ้นนี่ละเรือเอาขึ้นนี่
อืม ครับ
มองนี่ละลุงแท้ลุงเก้าลุงแท้แตกลุงเก้า
อ๋อจกจกดินถมซื่อๆ
แม่น
อ๋อเอาดินถมใหม่ อ๋อนะครับ มองได้เลือดได้เรืออยู่มองนี้ ได้เรืออยู่ตรงนี้นะครับได้เรืออยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ ตอนนี้ <coughs> มาทำพิธีนะบอกเพื่อนเนาะมือนั่นชาวบ้านว่าได้บอก เนาะนะครับวันนั้นก็ชาวบ้านก็โดยความที่เขาเรียกว่ารู้เท่าไม่ถึงการนะครับรู้เท่าไม่ถึงการเนาะลูกหลานก็ต้องมาขอขมาบอกกล่าวเนาะให้ท่านไปอยู่ที่วัดที่วานะที่วัดที่วา
อ้อยด้วย ที่ท่านสั่งเมื่อวานว่าท่านสั่งอะไรบ้างแม่ครูจำไม่ได้นะคะ
เพื่อที่จะนี่
เพราะว่า
อ้อยเอาอ้อยน้
ตอนท่านส่งแม่ครูก็จำได้แต่มันจำได้ไม่มากคนที่ฟังอ่ะ
พัสกาพัน
<coughs> ฮะ
เป็นหยัง
อ้อยน้ำตาล
ก็มา
ใช่ค่ะ
เลี้ยง ก็จะก็ยกมาหมด
นี่ตรงนี้เลย ตรงนี้ทุกอย่างอ่ะ
ข้าวปั้นคือว่ามีนี่
ข้าวปั้นก็ไม่มี
ข้าวปั้นแม่
โอ้ย
ข้าวปั้นอยู่ไสนะป้า
อ้าวเอามาจะมาครบเด้อครับพี่น้องนะครับช้าแล้วครับ ตรงเนี้ยนะครับที่เราอยู่ก็คือคนละฝั่งฝั่งนู้นนะครับเราก็เดินทางมากับอ่าอ่าแม่ครูนะครับแม่ครูแอ๋วนะครับก็มาเดินทางมาฝั่งนี้นะครับเพื่อที่จะมาทำอ่าพิธีนะครับทำพิธีนำอ่า อ่าคือบอกกล่าวนะครับเพราะว่า เรือนะครับวันนั้นนะครับก็ชาวบ้านนำไปแล้วแหละแต่ว่าวันนั้นชาวบ้านยังไม่ได้บอกกล่าวเนาะยังไม่ได้ให้ท่านยังไม่ได้อัญเชิญท่านที่เป็นกิจลักษณะนะครับแล้วก็ วันที่ <coughs> คือวันที่ เรานำตะเคียนขึ้นแล้วก็ตะเคียนเข้าไปที่วัดวันนั้นนะใครจำได้นะครับวันที่สิบสามนะครับวันที่สิบสามเหมือนกันกับวันนี้เป๊ะนะครับเหมือนกับวันนี้เป๊ะเลยวันนี้ก็วันที่สิบสามแต่วันนั้นน่ะเอาขึ้นไปวันที่สิบสามนะครับแล้วก็ เลขออกจำได้บ่เลขอย่างสามหนึ่งหนึ่งสาม สามหนึ่งบ่ น่าจะสามหนึ่งหรือสิบสามเนี่ยนะครับงวดนั้นนะครับก็ถือว่าออกวันนั้นทีเดียวนะออกวันนั้นเลยนะครับใครไปดูเนาะใครที่จำได้วันนั้นนะครับที่นำอ่าเรือเข้าไปที่ไว้ที่วัดนะครับแล้วก็อ่า อ่านี่นะครับก็เป็นวันที่สิบ สิบสามนะครับวันที่สิบสามตอนเนี้ยแอดประวัติหลบแดดอยู่เนาะนะครับหลบแดดอยู่เพราะว่าถือว่าร้อนนะถือว่าร้อนนะครับ
ขอขมา
ตรงนี้นะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นที่ที่เรือนะฮะเรือก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับแต่ทีเนี้ยด้วยการที่เขานำแล้วเขาก็จะจกดินขึ้นมานะครับจกดินขึ้นมาตักดินขึ้นมาไว้ตรงข้างๆนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเนินก็เลยเป็นเนินนะครับก็เลยเป็นเนินครับเรือที่พบเนี่ยก็คือน่าจะตรงจุดที่เป็นผ้าแดงๆนะครับเป็นผ้าแดงตรงจุดนี้นะครับแล้วก็อ่าที่วันที่แม่ครูทำพิธีเปิดภูมินะครับที่วัดบ้านปะขาววันนั้นนะครับที่วัดบ้านปะขาวนะครับก็ถือว่าแม่ครูเปิดภูมิปุ๊บนะครับในช่วง เปิดภูมินะครับแล้วก็ พอได้สองวัน ก็พบตะเคียนนะครับพบตะเคียนลอยขึ้นแล้วก็ไปติดฝั่งโน้นนะครับฝั่งที่ฝั่งที่เขาขุดดินอยู่นะที่เขาจกดินอยู่นะครับฝั่งโน้นนะครับก็คือไปติดเกาะอยู่โน้นแล้วก็ได้นำขึ้นไปไว้ข้างบนนะครับแล้วก็เอาไปไว้ตรงนั้นนะครับเพื่อที่จะแล้ววันนี้นะครับมีการอัญเชิญนะครับแม่ตะเคียนนะครับตะเคียนต้นนี้นะครับเพื่อที่จะเอาไปไว้ที่วัดบ้านปลาขาวนะครับ นะครับบ้านปลาขาวอำเภอ มะเฟืองให้ตำบลมะเฟืองอำเภอพุทไธสงนะครับ ตำบลมะเฟืองนะครับ อำเภอพุทไธสงนะครับก็นี่แหละครับก็คือเรื่องราวที่อ่า อ่าเป็นไปเป็นมานะครับของการที่นำ อ่าตะเคียนที่จะเข้าวัดแต่ตอนนี้ก็คือเราจะนำทั้งตะเคียนแล้วก็มาบอกกล่าวอ่าตรงนี้ด้วยนะครับตรงที่ เรือนะครับก็คือเรือที่เรือโบราณที่เราเจอกันที่เป็นเรื่องเป็นที่เป็นข่าวเป็นข่าวกันนะครับที่หลายๆคนมาติดตามนะครับก็คือตรงจุดจุดนี้แหละที่ชาวบ้าน <coughs> พบ พบเรือนะครับพบเรือนะครับแล้วก็ นี่ตรงนี้นะครับแล้วก็ มีการที่ไม่ได้บอกกล่าวเนาะนะครับก็อาจจะบอกกล่าวแบบชาวบ้านชาวบ้านเนาะครับก็ยังไม่ได้นี่แต่วันนี้นะครับแม่ครูก็เลยพาชาวบ้านทำพิธีของวันนี้นะเพื่อที่จะมา บอกกล่าวนะครับทั้งหมดที่เราเห็นนะครับที่เราเห็นก็คือกระทงสามเหลี่ยมนะครับก็จะมีด้วยกันนะครับทั้งหมดนะ เจ็ดแปดกระทงเนาะแปดกระทงนะครับก็ถือว่าทั้งแปดกระทงเก้ากระทงเนาะนะครับเก้ากระทงพูดผิดนะครับทั้งหมดก็คือเก้ากระทงนะองค์ประกอบในกระทงเก้า กระทงก็จะมีข้าวแดงข้าวดำข้าวขาวนะครับแล้วก็จะมีอาอาหารอยู่ในนั้นนะครับก็อย่างเช่นกล้วยนะครับกล้วยแล้วก็อาหารต่างๆนะครับที่ได้นำเตรียมนะครับก็แล้วก็จะมีปัจจัยนะก็เป็นเงินนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับเหรียญบาทสองบาทสามบาทและแต่นะครับก็เพื่อที่จะซื้อท่านซื้อที่ซื้อดวงวิญญาณซื้ออ่าให้ท่านไปที่นู่นเพื่อที่จะไปอยู่ที่วัดบ้านปลาขาวด้วยกันนะครับ อ่ะอันนี้ก็คือเรื่องราวเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้นะครับ <coughs> ตอนนี้รอนะครับรอถึง อ่าอ้อยนะครับ แล้วก็นี่เพื่อที่จะประกอบพิธีก็ก็คือประกอบพิธีเพื่อทำการบอกกล่าวนั่นนะครับ ตอนนี้ที่ที่มายืนอยู่ตรงนี้ก็คือร้อนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวรอให้อ่า ของไหว้ของเส้นไหว้มาครบนะครับของเส้นไหว้มาครบเดี๋ยวแอดก็จะไปใกล้ๆเพื่อที่จะมาให้กับทุกคนได้ นี่กันนะครับ
เอาขมากคำพูเอาแก้วมาด้วยไหมคะ
ผลิตวานเมตังสเมตาปทันตา อวิกิตากิตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรุเปคิริสิกาลตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรเตจะคาเมตลุวนาคหะเนเคหะวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาสลัทลวิสเมยขะคันทพนาคา ทิทันตาสันติเกยังมุนีวรวจนังสาธุโวเมสุนันาม มีเหล่าไหไก่โตมีหมากผู้บุรีให้เจ้าแม่เพิ่นทำพิธีต่อเด้อมื้อนี้ก็ได้สาธุสาธุ
ในมือนี้เป็นมือสันดอกวันดีธรณีเพิ่นเปิดเทวดาเพิ่นจังได้ต้องปองไปขึ้นมาหาสันแล้วพร้อมทั้งข้าวต้มหวานข้าวอาหารนี่นำมาให้ภูมิเจ้าที่เจ้าให้เจ้ามารับเอาเด้อพะน้อย คันแม่นภูมิชาวบ้านปากข่าวเฮ็ดอันใดผิดอันใดต้อง แม่นคำเว้าคำจาบ่ดีหรือก้าวก่ายอันใดบ่ดีบ่ได้บอกปู่ตาบ่ได้บอกภูมิบ้านก็ขอขมาลำอย่าได้ดอกถือสาดอกซั้นแล้ว
อืม
ลูกได้นำเหล่านี้พร้อมทั้งข้าวต้มมัดมือ ทั้งไก่ก็นำมาอาหารหวานข้าวก็มีพร้อม จัดเตรียมนี้เป็นกรรมขอขมา ให้เจ้าปู่เจ้าย่าผู้เพิ่นคุ้มครองอยู่ภูมิสถานนี้อย่าได้ถือสาลูกหลานปลดปล่อยให้มีปองมีแปวให้มีหูมีตาหูแจ้งดอกเห็นจริงดอกซั้นแล้ว โตผู้ขานี่ขอน้อมนำพร้อมถวายเด้อปู่คันแม่นผิดประการใดก็ให้เจ้านั้นอย่าได้ถือให้เจ้านั้นอย่าได้ค่าให้ใหญ่พ่ายทำไปให้มีบารมีตองจับแต้มนำมาซั้นแล้วขะน้อย คันว่าดีก็ดีแล้วลูกหลานนี่บ่ได้ว่า ตั้งจิตตั้งใจมาในมื้อนี้พร้อมคำดอกนำมามาเด้อย่าเอ้ยมาเด้อปู่เอ้ยขะน้อยให้มาตอมดอกรับเอาเด้อปู่เด้อ
สาธุ
เพิ่นมีชื่อว่าอยู่นี่อันใดน้อแม่อยากคำผู้เพิ่นเว้าไปว่าองค์ปู่หยังคะพ่อ
องค์ปู่คำหลอน
ผู้ ผู้กำหลอน
ปู่คำหลอน
สาธุเด้อขะน้อยสาธุเด้อขะน้อยสาธุเด้อขะน้อยองค์ปู่ดอกคำหล่อน
ญาลตีพร้อมพร้อม
เจ้าย่าราตรีพำพร้อมให้เจ้าคำดอกนำมาเด้อ
สาธุ
ให้มานำสู่เอากระทงนี้ไปรับให้มานำสู่ให้ปู่นั่นนำตองให้จ้านั่นน่ะนำหาให้ลูกหลานเฮ็ดพิธีกรรมในมื้อนี้มีแต่สิ่งดีดอกมาตอง ให้มีแต่ความสุขล้นบารมีนั้นให้ล้นเหลือให้มีเงินมีทองมหาบารมีโชคให้บังเกิดแก่หมู่บ้านปากข่าวพร้อมทั้งลูกหลานที่มาในมื้อนี้สุผู้สุคนเด้อขะน้อย คันแม่นว่าเปิดแล้วลูกหลานสิสาธุเอาบารมีจงพร้อมให้ได้เว้าคำว่าสา
สาธุ
ธุ
สาธุสาธุ สาธุเด้อด้วยกันเด้อครับ สาธุด้วยกันนะครับ
พระธรรมหล่น นะครับพระธรรมหล่น
สิบห้า
ขอคือ
สิบห้าสิบห้าหนึ่ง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 ห้า
ส่งเพิ่น เออเอาของไปบ่บอกเออเพิ่นก็เลยทำพิธีไปหลายอย่างทั้งท่งนามาทั้งท่งเออหลายสิ่งหลายอย่างกล้วยอ้อยซอยปีเพราะว่าเอาของไปบ่บอก
หนึ่งห้า
อืมเอาเรือขึ้นไปก็บ่บอก ก็เลย ขึ้นมาเข้าฝันกับพ่อแม่พี่น้อง เออจังได้มาเฮ็ดพร้อมด้วยชาวบ้านปะเข้าของเฮากับบ้านอื่นบ้านไกลที่มามื้อนี้นะครับเนาะเออตอนนี้ก็สิได้ง่าย โอ้ไปขอจากย่าพอหลวงอุดมอีกหม่องหนึง อีกพักหนึ่งครับก็จะได้เชิญเฮียขึ้นรถเทรลเลอร์เข้าไปที่บริเวณวัดบ้านปะเข้าของเขานะครับเนาะอ่ะ
เลขหยังแน่พอ
ฮะ
ย้ำตัวเลขสามตัวพ่อ
เออหนึ่งสี่สองอีกเด้อครับเด้อเออนั่นเพิ่นมาเอาเพิ่นได้หนึ่งสี่สองแล้วก็ มาเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านี่ละ เออ
กล้วย
กล้วยน้ำแม่กล้วย
เออแม่คู่หรือว่าไอ้ ย่าพอทำหล่อนเพิ่นมาเข้าทรงอยู่ที่ หม่องท่าเรือเนาะครับเนาะ
บนหนึ่งหันบนหนึ่งหันเนาะ
วังหนึ่งนี่เนาะครับเนาะเออเก้าหนึ่งหนึ่งเก้า เลขสามตัวนี่ก็หนึ่งสี่สอง เออเนาะครับเนาะ
เลข
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งเนาะครับเด้อ
เลขกล้วยหับสมบัติมาเมื่อกี้
กล้วยครับสมบัติเมานั่นเพิ่นเอาเอ่อที่ฮอมาว่านั่นก็ มีสิบห้า เออเนาะครับเนาะเออก็ขึ้นอยู่กับพ่อแม่พี่น้อง
แล้วก็สิบห้า
แมนครับแมน
เลขสามตัว
หนึ่งสี่สองนะครับ
ไปไส
ไป
เบิ่งหยัง
ตะเคียนค่ะ
ฮะ
ต้นตะเคียนค่ะ
เบิ่งตะเคียน
ค่ะ
มากันจะคน
สามคน
ฮะ เอาอีกคนว่าสี่คนว่าสามเอาไปไปไปได้เลขบ่
ไม่ยังค่ะ
บ่ยังยังยังเอาไปไปไปนุ่นนุ่นเด็กน้อยวะโอ้ย บอกว่ามีมาจากคนอีกคนว่าสามอีกคนว่าสี่โอ้ย